โรงเรียนละปะป่อ ตชด.บำรุงที่ เก้าสิบสอง เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ภายใต้การบริหารงานของนางสุจิราอุปนันท์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ ผ่านกิจกรรมและนวัตกรรมสื่อต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันกิจกรรม ทักษะวิชาการ เด็กดียุค สี่จุดศูนย์ โรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค ณ จังหวัดน่าน นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีที่จำเป็นในการเรียนรู้ มีความสนใจในอาชีพ และมีทักษะอาชีพ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา การเพาะเห็ด การเพาะปลูก รวมถึงการปลูกผักไฮโดรโปนิก นอกจากนี้ นักเรียนยังได้รับทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนดีและยากจน เพื่อเป็นทุนในการเรียนต่อไป จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ทำให้ครูมีนวัตกรรมจัดทำแผนการเรียนรู้ ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมสื่อเทคโนโลยี นักเรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียนดีขึ้น ด้วยนวัตกรรมสี่สี ช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยดีขึ้น ร้อยละ สาม จุดศูนย์เก้า จำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ลดลงจาก สามสิบหก คน เหลือ สิบ คน นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ แปด คน รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน นอกจากสาระภาษาไทยแล้ว ในการจัดการเรียนการสอนสาระวิชาอื่นๆ ก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และยังได้บูรณาการการเรียนการสอน ควบคู่ไปกับการส่งเสริมทักษะอาชีพ ซึ่งโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักสำหรับโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ ที่มุ่งเน้นจัดกระบวนการการเรียนรู้ อาชีพ การเกษตรแบบผสมผสาน การนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ มีผลผลิตในการประกอบอาหารกลางวันตลอดทั้งปี แล้วยังสามารถนำผลผลิตที่เหลือออกไปขายสู่ชุมชนได้อีกด้วย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และนำทักษะที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน อนามัย องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานเอกชน และคณะครู ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ มีความรู้และทักษะตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมาร แปด เป้าหมาย โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน และยังสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนได้อีกด้วย นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ การอ่าน การเขียนได้อย่างเต็มที่